มาเด้อ มาทำกับข้าวกินกัน มีคนทำกับข้าวให้กินวันนี้ สบาย ตัวป่วนหนึ่งคน ใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้ว มามากินด้วยกันเด้อ มาเริ่มกัน แกงอะไรนี่ฟักทอง กะเพราหมู พริกผัก โอ้อาหารชาววังทั้งนั้นนี่นี่ มามา กินด้วยกัน อาหารชาววังก็อย่างนี้แหละ โอ้ยใกล้อิ่มแล้ว อย่าลืมติดตามกันด้วยเด้อ ทีมบุรีรัมย์ YouTube เพิ่งหัดทำ กดติดตามกันด้วย แค่นี้ก่อนเด้อ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ